ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 65 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระพุทธองค์ประทับยืนอยู่บนยอดเขาสิเนรุทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีหรือรังสีที่แผ่ออกมาจากพระวรกายพระองค์ทรงแลดูไปด้านข้างบนสถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วทั้งหลาย ได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลกพระองค์ทรงแลดูข้างล่างสถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงนรกอเวจีพระองค์ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศน้อยทั้งหลาย จักรวาลหลายแสนได้มีเนินเป็นอันเดียวกันพวกเทวดาและหมู่มวลมนุษย์ต่างก็มองเห็นกันและกัน เหล่าหมู่มวลประชาชนเมื่อได้แลดูพระรัศมีของพระพุทธองค์ในวันนั้นแล้วจะไม่เกิดความปรารถนาในความเป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงคนเดียว ในการต่อมา ท่านท้าวมหาพรหมกั้นฉัตรท่านท้าวสักกะถือบาตรท่านท้าวสุมยพัตด้วยวันวิชนีหรือพัดทรงกลมที่ทำจากใบตาลอันเป็นทิพย์ท่านปัญจสิขเทพบุตรบรรเลงพิณสีเหลืองบูชาผ่านพระองค์การขับร้อง นำเสด็จลงมา ท่านมาตลิสังคหกเทพยืนในเบื้องซ้ายถือของหอมและดอกไม้อันเป็นทิพย์บูชาตามลงมา จากนั้นพระบรมศาสดาเสด็จลงมาจากเทวโลกพร้อมด้วยกันกับทวยเทพเหล่านี้พวกเหล่าเทวดาพากันลงมาทางบันไดทองพวกมหา พรหม ลงมาทางบันไดเงินพระบรมศาสดาเสด็จลงมาทางบันไดแก้วมณีแล้วทรงหยุดประทับยืนที่ประตูเมืองสังกัสสะ พระสารีบุตรเถระถวายบังคมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งประทับยืนบนเชิงบันไดก่อนผู้ใดจากนั้นพระอุบลวรรณาเถรีและเหล่ามวลมหาประชาชนที่เฝ้ารอก็เข้าไปกราบถวายบังคมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยลำดับพระพุทธองค์ทรงดำริว่าเหล่ามวลชนในที่แห่งนี้ยังไม่ได้รู้จักพระสารีบุตรว่าเป็นผู้เลิศด้วยคุณอันใด เราควรที่จะประกาศปัญญาคุณของพระสารีบุตรแก่มหาประชาชน จึงตรัสถามปัญหาพระเถระแก้ปัญหาได้ทุกประการทั้งที่ เป็นปัญหาของปุถุชนปัญหาของพระเสขะและปัญหาของพระอเส ในครานั้นมวลมหาประชาชน จึงได้ทราบว่าพระสารีบุตรเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาอันหนึ่งเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หลังจากการแสดงยมกะปาฏิหาริย์แล้วจะเสด็จขึ้นไปจำพรรษาในดาวดึงเทวโลก เพื่อโปรดพระพุทธมารดาแล้วเสด็จลงไปที่ประตูเมืองสังกัสสะ ในวันมหาปวารณาหรือวันออกพรรษาสถานที่ที่พระบาทเบื้องขวาประดิษฐาน ในขณะที่พระองค์เสด็จลงมาที่บริเวณประตูเมืองสังกัสนั้น จึงมีนามในภายหลังว่าอาจตเจดีสถาน หากจะย้อนเวลาไป ในอดีต สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวันวิหารอารามของท่าน อนาถบิณฑิกเศรษฐีในกรุงสาวัตถี สมัยนั้นในแว่นแคว้นของพระเจ้าปเสนทิโกลมีโจรผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วนามว่าองคุลีมานเป็นคนหยาบช้ามือมักจะเปื้อนไปด้วยเลือดอยู่เสมอปักใจฝักใฝ่ในการฆ่าฟันไม่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ผู้มีชีวิตร่วมโลกทั้งหลายโจรองคุลีมานผู้นี้ได้กระทำบ้านไม่ให้เป็นบ้านกระทำให้นิคมหรือหมู่บ้านไม่ให้เป็นนิคมกระทำชนบทไม่ให้เป็นชนบท เมื่อเข่นฆ่าเอาชีวิตเพื่อนมนุษย์แล้วจะทำการตัด นิ้วมือมาร้อยไว้เป็นพวงเพื่อนำมาแขวนไว้รอบคอตนเอง อันหนึ่งสำหรับความเป็นมาของโจรองคุลีมานนั้นบ้างก็ว่าองคุลีมานนั้นเป็นบุตรของนางมันตานี ภรรยาของปุโรหิตในพระเจ้าปเสนทิโกล โดยในเวลาที่คลอดออกมานั้น เป็นเวลากลางคืนและเป็นเวลาเดียวกันกับที่สรรพอาวุธทั้งหลายที่มีอยู่ในพระนครได้ปรากฏแสงเรืองรองมาดั่งเปลวไฟบรรลัยกันแม้กระทั่งพระแสงหอกและพระแสงขันของพระเจ้าปเสนทิโกลเองที่วางอยู่ใกล้แท่นบรรทมก็ลุกโพลงราวกับเปลวไฟเช่นเดียวกัน ในเวลาต่อมา พราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดา ทราบ เรื่องเข้าจึงรีบออกจากเรือนเพื่อมาดูดวงดาราประกอบการทำนายดวงชะตา จึงได้ทราบว่าบุตรชายของตนผู้นี้นั้นเกิดในฤกษ์ของดาวมหาโจร จึงรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกล แล้วกราบทูลถึงสาเหตุของอาวุธทั้งหลายที่เกิดลุกโชนขึ้นราวกับเปลวไฟได้เองว่า เพราะมีทารกเกิดขึ้นที่บ้านของตนเอง เหล่าสรรพอาวุธทั้งหลายเกิดลุกโชนขึ้นด้วยอานุภาพแห่งทารก ในภายภาคหน้าทารกนี้จะกลายเป็นมหาโจร ปุโรหิตได้แม้กระทั่งกราบทูลแนะนำขอให้เอาชีวิตทารกผู้นี้เสีย แต่พระเจ้าปเสนทิโกลได้ทรงห้ามเอาไว้ ต่อให้ใน อนาคตทารกผู้นี้จะเป็นมหาโจรตามคำทำนายของท่านแต่คนเพียงผู้เดียวจะทำเช่นใดได้เล่าเปรียบได้กันกับต้นข้าวที่ลีบรวงเดียวที่อยู่ท่ามกลางท้องนาอันกว้างสุดลูกหูลูกตา ต่อมาท่านปุโรหิตผู้นี้จึงได้ตั้งชื่อทารกผู้นี้ว่าอหิงสกกุมารที่มีความหมายว่ากุมารผู้ไม่เบียดเบียนผู้ใด